สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ สอนการติดตั้งโปรแกรม โปรแกรมเขียนแผ่นนะครับ nero นะครับ โปรแกรมเขียนแผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ในที่นี้จะสาธิต การติดตั้งโปรแกรมเวอร์ชันแปดนะครับ ขั้นแรกเลยให้เรา ใส่แผ่น ซี ดี เข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ My Computer แล้วก็เข้าไปที่ ถาด ซี ดี ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้น ให้เราเข้ามาที่ nero นะครับ ตัวติดตั้งโปรแกรมนะครับ พอหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพบกับสองตัวนะครับ โฟลเดอร์อันนึงแล้วก็ ตัวติดตั้งอันนึงนะครับ ในโฟลเดอร์จะเป็น ตัวลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ นี่จะเป็น ซี ดี key ของโปรแกรมนะครับ ขั้นแรกขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราเข้าไปติดตั้งตัวนี้ครับ nero แปดจุดสามจุดสองศูนย์ศูนย์ English Disk .exe นะครับ เปิดเข้ามาครับ อ่าก็จะมาเจอกับหน้าตาการติดตั้งโปรแกรมครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ จากนั้นให้เราคลิก Next ครับ นี่นะครับ อ่า serial number ให้เราใส่ตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับ Organize ให้เราตั้งเป็นอองค์กรของเรานะครับ อ่าผมจะใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิก Next ครับ จากนั้นคลิก I accept นะครับ คลิก Next ครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ที่อยู่ของไฟล์ที่จะติดตั้งลงในเครื่องนะครับ เด็ก ได้ C Program Files nero นะครับ คลิก Next ครับ อันนี้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งแบบเต็มหรือไม่นะครับ หรือว่าจะติดตั้งแบบเลือกเอานะครับ อันนี้ผมจะเลือกแบบเต็มนะครับ Full Installation นะครับ ก็จะมีโปรแกรมเขียนแผ่นโปรแกรม เกี่ยวกับ อัดเสียง โปรแกรม ต่างๆครับ ทดสอบความเร็วได้นะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิก Next ครับ เพื่อทำการติดตั้งต่อไปนะครับ คลิก Next นะครับ อันนี้จะมีหน้าตาให้เลือกนะครับ ให้เรา checkbox ตัวนี้ครับ Create a Desktop Icon นะครับ หมายถึงให้มันสร้างไอคอนอยู่ที่หน้า Desktop นะครับ จากนั้นให้เราคลิก Next ครับ อ่า มันจะบอกว่านี่คือตำแหน่งที่ตัดจะจะติดตั้งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งแบบเต็มนะครับ คลิก install นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งไฟล์ลงเครื่องเรานะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ Completing the nero แปด Lite Setup Wizard นะครับ อ่า ให้เราคลิกที่ปุ่ม Finish นะครับ จากนั้นหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่โฟลเดอร์ตรงนี้ Fix นะครับ จากนั้นทำการรันตัวนี้ครับ ไฟล์ regist นะครับ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาครับ มันจะถามว่าคุณต้องการเพิ่มค่านี้เข้าไปใน Registry Editor ใช่หรือไม่นะครับ ให้เรากด Yes นะครับ รอสักครู่นะครับ จะมีข้อความขึ้นมาว่า ค่าตรงนี้ได้เพิ่มไปใน Registry เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดมาที่ Desktop นะครับ มาดูหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ Nero Express นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน ดับเบิลคลิกเข้ามาครับ จะพามาดูโปรแกรมแต่ละตัวกันนะครับ อันนี้จะมีเมนูให้เลือกสี่อันนะครับ Data ซี ดี ก็จะเป็นพวก write พวกรูปพวกไฟล์เอกสาร Word Excel PowerPoint ลงไปในแผ่น ซี ดี นะครับ Data ดี วี ดี ก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ ดี วี ดี กับ ซี ดี มันแตกต่างกันตรงที่ความจุนะครับ ซี ดี จะจุได้ หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ ส่วน ดี วี ดี ก็จะแยกออกเป็น ดี วี ดี ห้า ดี วี ดี เก้า นะครับ แต่ความจุจะไม่เท่ากันนะครับ ดี วี ดี ห้า นี่ก็จะความจุประมาณ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ มันแล้วแต่ความจุนะครับ แล้วแต่เขาจะผลิตมานะครับ ผมจะพามาดูวิธีการเข้า Data ซี ดี นะครับ ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ครับ การ add ไฟล์ก็คือขนาดต้องไม่เกิน เจ็ดร้อย เมกะไบต์นะครับ อ่า ผมจะ add ให้ดูนะครับ ไปที่เดสก์ท็อปนะครับ หาไฟล์ หาไฟล์มาเข้ามา อ่า ผมจะเอาตัวนี้เข้ามาแล้วกัน นี่ครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ตัวนี้มา ถ้าเรากดคลิก next ไป มันก็จะเขียนแผ่นให้เราทันทีนะครับ อ่า ก็อันนี้จะเป็นการเขียนข้อมูลลงไปในแผ่น ซี ดี เฉยๆนะครับ เอาไฟล์พวก Word Excel PowerPoint ไปเก็บไว้ใน ซี ดี นะครับ หรือไฟล์โปรแกรมต่างๆนะครับ อ่า ผมจะกดออกไปก่อนนะครับ อ่า ส่วน ดี วี ดี ก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ความจุมันจะต่างกันนะครับ นี่ครับ อันเดียวกันนะ อันนี้จะจุได้ ดี วี ดี เก้า เนี่ย แปดพันห้าร้อย แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมกะไบต์นะครับ ส่วน ดี วี ดี ห้า จะเป็น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมกะไบต์นะครับ หรือ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์ เหมือนที่ผมกล่าวตอนแรกนะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ ดี วี ดี เก้า กับ ดี วี ดี ห้า นะครับ ความจุแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ อ่า ผมจะออกก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาที่เมนูตัวนี้ครับ Music นะครับ Music ก็จะเป็น อ่า พวก Audio ซี ดี เหมือนเพลง M แผ่น เอ็ม พี สาม ที่เรา อ่า ฟังในเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ Audio ซี ดี ก็จะมีหลายตัวให้เลือกนะครับ Audio ซี ดี ก็คือนี่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ให้เราทำการ add ไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้าไปนะครับ จะ add ตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้มันไม่รู้จักนะครับ เพราะว่ามันจะต้องแปลงไฟล์ออกก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ add เข้าไปได้นะครับ ส่วน Video Picture นะครับ ก็จะเป็น แผ่นหนังครับทำแผ่นหนังแผ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ วิดีโอ ซี ดี ดี วี ดี วิดีโออย่างเงี้ย วิดีโอ ซี ดี ก็จะเป็นพวกมันจะรองรับพวกนามสกุล Impact ไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ไม่มีวิดีโอนะครับ ก็เลย เอา สาธิตให้ดูไม่ได้นะครับ ส่วน Image Project Copy ก็จะเป็น ให้เรา Copy ข้อมูลในแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ที่เรา มีอยู่นะครับ ผมมีแผ่น ซี ดี อยู่ ผมก็จะเอาไปใส่ เครื่องแล้วก็ทำการ Copy Save มาไว้เก็บเป็นไฟล์ออกมานะครับ ก็การสาธิตการติดตั้งโปรแกรม nero ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ